สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้อีกแล้วครับผมวันนี้จะมีเมนูเด็ดอีกแล้วครับ ไก่ตีครับไก่ตีลุงโปกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแรงจะเป็นเมนูอย่างครับ วันนี้เปลี่ยนมือสังหารครับพานตายครับพานตายบ่แม่นพานสุริยาครับวันนี้พานตาย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวจะครัวก่อนเดี๋ยวมาแรงจะติดตามเบิ่งนำกันอีกทีนึงว่า จะเป็นเมนูไหน เดี๋ยวมารับชมนำกันครับผม ถอนขนก่อนพี่น้อง มาเนี่ย ถอดกับ พานตายพานตายมาเนี่ยสองคนเดี๋ยวมาแรงเจอกันครับมาแรง เดี๋ยวขอโตไอ้ขออนุญาตถอนขนก่อนครับพี่น้อง ไก่ชนลุงโปกครับไก่ชนลุงโปกไก่ตี เพิ่นว่าคัดแล้วบ่ผ่านเพิ่นว่า บ่ผ่านก็ต้อง พิจารณาอีกทีนึง โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถอนขนก่อนครับผม ขณะนี้ก็เป็นเวลาตอนพักเที่ยงนะครับพี่น้องบ่แม่นเวลา ทำงานนะครับเฮ็ดตอนพักเที่ยงครับพักเบรก ก็เลยมาพากันมาครัวไว้ มาแรงจัง เฮ็ดเมนูกัน พักพักกินข้าวตอนเที่ยงครับพี่น้องก็เลยพากันมา จัดการเบิ่ง ครับผมแดดร่มลมตกเลิกงานพอดีครับผมนี่มาถึงห้องแล้ว เดี๋ยวจะทำการ ลนก่อนครับผมเดี๋ยวเตรียมเครื่องเคียงก่อนครับ น่าจะเป็นเมนูไก่ใต้น้ำครับใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ เครื่องเคียงก็จะมีหอมแดงนะครับพริกแห้งกระเทียมเดี๋ยวตำใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับเดี๋ยวจำซุกเตรียมเครื่องเคียงก่อนครับผม ไก่ใต้น้ำรสจัดเลยครับมานี่เมนูมานี่ ทางนี้ก็หม่อมก็กำลังหั่นผักอยู่นะครับผมอืมหั่นผักอยู่แดดร่มลมตก เลิกงานพอดีครับผมหกโมงอืมตะเวนเริ่มตกดินอืมนี่แหละครับที่ทำการ นี่ครับ ก่อเตาถ่านครับวันนี้เตาถ่าน ไก่ใต้น้ำรสเด็ดเลย ก่อเตาถ่านเดี๋ยวจานสุกจะล้นจังหน่อยก่อนครับ ไก่ชนลุงโปกครับโอ้โหไส้กำลังสวยเลย ไส้กำลังสวยเลยไก่ชนลุงโปกโอ้โห สามโลอะครับสามโลอะไก่ชนลุงโปกอะ เอาโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามด้วยกัน เดี๋ยวจานสุกล้นให้มันหอมจังหน่อยนะครับ ล้นให้มันตึงมันถึงหอมเลยครับไก่ เตาถ่านเขาหน่อยละ อือหือ เด็ดๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาชมนำกันครับ โอ้โหล้นเรียบร้อยเลยครับยังอ้วนเลยพี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขจะสับกันครับโอ้โหยังอ้วนเลยไก่ตัวนี้ ได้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  สวยงามครับสวยงาม จารย์สุขก็สับไว้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นตอนเป็นตอนบางเป็นตอนเลยครับเดี๋ยวจะตามเครื่องเคียงกัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมพริกพริกไทยเม็ดน้ำครับ เดี๋ยวมานี่จัดเต็มเลยครับเผ็ดๆเลยครับ เอารสจัดจัดจ้านจังน้อยครับถึงแซ่บครับ เดี๋ยวมาติดตามเบิ้งน้ำกันครับผม เดี๋ยวจารย์สุขขอตำเครื่องเคียงก่อนครับ ข่าตะไคร้หั่นไว้แล้วครับหอมแดงกระเทียมครับเตรียมพร้อม ใส่พริกไอ้ไทยเม็ดลงไปครับเพื่อเพิ่มความ จัดจ้าน พริกไทยเม็ด เพิ่มความ เผ็ดจัดจ้าน เดี๋ยวจารย์สุขขอ ตามก่อนพี่น้อง ตำแล้วก็มาหมักอีกทีนึง
มาได้ประมาณนี้ นี่แหละ
โอเคครับพี่น้องจารย์สุขตำพริกแกงเครื่องเคียง
เอา ได้เยอะนะได้เป็นแก้วเลย
พร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเครื่องเคียงของเขาก็จะมีไอ้น้ำมันหอย มีเกลือชูรสรสดี นี่แหละครับแค่นี้ก็คือเครื่องเครื่องแกงทั่วไปนั่นแหละเดี๋ยวจารย์สุขจะปรุงนะครับตอนปรุงไปได้ ทายให้เบิ้งครับแต่ว่าไอ้เครื่องเคียงก็ประมาณนี้แหละครับผมอืมเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับแซ่บๆเลยครับผมเนี่ยหมอมกำลังจุไฟเข้าไปอีกแล้วอืม เมื่อนั้นพลาดครับหมอมพลาดครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะปรุงกันครับเดี๋ยวจะมาท่านกันเดี๋ยวจะเมิดก่อน โอเคครับสับเสร็จเรียบร้อยตั้งเตาแล้วครับพี่น้อง จัก ว่าจะเฮ็ดจักหาน้ำครับหาน้ำยัดมันเหนียวนี่ครับ โอเคครับเด็ดๆนำกันเลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนครับน้ำแรกครับผมเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน
ไก่ใต้น้ำ
น้ำแรกน้ำแรก
เออทำไงวะไก่ในน้ำเนี่ย
เอ้าก็เอาไก่ไว้ล่างน้ำไม่บนเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวมาชมด้วยกัน
แล้วถ้า ไก่ไว้บนน้ำไม่ได้อะ
ก็ไก่บนน้ำ จับมันกิน
อายขึ้นทวนๆเลยครับพี่น้อง น้ำแรกครับ
ล้อเขา
ตอนนี้ทำน้ำแรกอยู่ โอ้โหดังเตาถ่าน
ยอดนะคนน่ะเนาะ
โอ้โหสุดคลาสสิกเลยครับอื
ความคิดฆ่าคนอื่นเนี่ย
ได้ได้บรรยากาศได้ครับ
หาของเขากินอ่ะ
บรรยากาศ
วิธีจับ
บ้านๆเนี่ยในแคมป์
แล้วก็เห็นแมลงบินใช่ไหม
ที่ทำงาน งานก่อสร้างครับผม
ก็บินมาเลยดิ แล้วก็มีที่
โอเคพี่น้องซับเสร็จเรียบร้อยเลยครับโอ้โหที่เด็ดเลยป่ะเนี่ยเต็มถาดมากอกเลย เต็มถาดเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวได้มาซิมนะกันนะพี่น้องนะโอเคครับสำเร็จแล้วมาเนี่ย คลิปนี้จารย์สุข ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมโอเคครับสวัสดีครับ